BigDestination ร่วมกับ IMAGEHOLIDAY จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับที่สุดสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในประเทศเวียดนามครับ
นี่คือไปรษณีย์กลางนะฮะความสำคัญของที่นี่เยอะแยะมหาศาลเลยแป๊บเดียวเองค่ำแล้วอยู่กลางเมืองโฮจิมินห์แล้วฮะ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ไข่มุกแห่งตะวันออก โฮจิมินห์ เวียดนาม โฮจิมินห์ อดีตเมืองหลวงที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี โดยที่เมืองแห่งนี้มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ สองพันเก้าสิบหก ตารางกิโลเมตร เป็นเมืองที่มีประชากรมากถึงประมาณ สิบ ล้านคน เมืองแห่งนี้มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจ โดยมีค่า จี ดี พี มากถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี และเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจของเวียดนาม โดยมีนักท่องเที่ยวมากถึงประมาณ แปด ล้านคนต่อปี และคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
นี่คือไปรษณีย์กลางนะฮะความสำคัญของที่นี่เยอะแยะมหาศาลเลยขวามือคุณผู้ชมมีอนุสาวรีย์เขาเรียกอะไรพลังประชาชนด้านในเนี่ยฮะด้านขวามือนะครับส่วนด้านในเนี่ยผูกพันกับฝรั่งเศสแน่ๆเนื่องจากว่ากุสตาฟไอเฟลสถาปนิกชื่อก้องโลกเลยคนนี้ชื่อคุณคุณคุณนิรุตที่เราเคยไปดูผลงานเขาที่
ที่ปารีส
ถูกต้องฮะหอ
ไอเฟล
ถูกฮะคนนี้เป็นคนออกแบบตึกหลังนี้นะครับ
สำหรับไปรษณีย์กลางแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยวครับ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการสะสมสแตมป์ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเป็นอันขาดครับ
อ๋อนี่ไงเข้ามามีท่านลุงโฮ
สวยงาม ห้องโถง ลุงโฮ
ลุงโฮอยู่ตรงกลางโค้งเหมือนหัวลำโพงเลยเนาะ
ตรงกลางเป็น โอ้โหลำโพง
ใช่อย่างคุณนิรุตว่า
เราจะขึ้นรถไฟหรือมาไปรษณีย์เนี่ย
นั่นสิ
โอเค
นี่เลี้ยวขวา
โอเค
มีนักท่องเที่ยวคุยกัน
อ่าแล้วก็มีการขายของที่ละที่ระทึก
ระทึกระเรื่องระลึกนี่อ๋อมีแลกเงิน
เอ้ยระลึกระลึก ตู้เอ ทีเอ็ม อย่างอย่างที่บอก
นี่คืออะไรเอ ที เอ็ม ที่เมื่อก่อนมันไม่ใช่ เอ ที เอ็ม มันต้องเป็น
โทรศัพท์ทางไกลนี่ไงนี่ไง
อ่า
ตู้โทรศัพท์ทางไกล
นี่แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ไหม
นี่อยู่
อันอันนี้ เอ ที เอ็มโทรศัพท์ทางไกลไม่มีแล้ว
อ้าว อ้าวเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปแล้วเมื่อก่อนต้องมาโทรศัพท์ที่นี่ใช่
มากดเงินกดเงิน
คุณผู้ชมพื้นที่ตรงกลางนี้สมัยก่อนเคยเป็นที่แถลงการของ เอ่อพวกฝรั่งเศสในการพวกจักรวรรดินิยมฮะพวกนั้นนะฮะ
อ๋อ
ใช้แถลงการใช้อะไรด้วย
อ่า
โอ้โห นี่ถ้าเรื่องสแตมเรื่องอะไรต้องนี่
เดี๋ยวดู นี่ไงโปสการ์ด
<laughs> รุ่นนี้เขาจะเล่นสแตมอยู่
โปสการ์ด
อ่าเนี่ยตรงกลางเลยก็ตั้งโถงขายของคุณผู้ชมฮะ
อะไรเนี่ย นี่สแตมป์ที่ระลึกของเก่าของใหม่อะไรอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
ใครที่ชอบสะสมสแตมป์มาที่นี่ได้เลย
คือแผนที่เนี่ยเก่ามากแต่ผมดูไม่ค่อยรู้เรื่องมันเป็นแผนที่ทาง
เป็นการทางทางการสำรวจของ ผู้ปกครองชาวฝรั่งเศสในสมัยนั้น
อ๋อ
เป็นแผนผังของ กรุงไซ่ง่อนหรือกรุงโฮจิมินห์ตอนนี้
ครับ
ก็เป็นการร่างมาหรือว่า
ไปวางผัง วางผัง
เขาเรียกว่าพวก surveyor ทางด้านขวาเป็นแผนที่โลก
ในแผนที่โลกแผนที่ของการลักษณะใช่โลกเส้นทางประมาณนั้น
เป็นแผนที่โลกแล้วก็เวียดนามอยู่ตรงนั้น
ครับ แล้วมาที่นี่มีสองแผนที่สองข้างขนาดอยู่นะฮะแล้วก็ถ้า มองที่พื้นที่เราเหยียบคุณผู้ชมครับอันนี้คือกระเบื้องเก่าเก็บทั้งนั้นเลยตั้งแต่สมัยที่สร้างนั่นแหละฮะทุกวันนี้ก็ยังคงทนถาวรอยู่ในเทคนิคของการใส่สีลงไปในกระเบื้อง
ถ้าถ้าเราใช้คำพูดพี่เอ๋ว่าเที่ยวที่สร้างมันนั้นก็อายุประมาณร่วมหนึ่งร้อยปี
ร้อยปีได้ครับใช้เวลาสร้างหกปีคุณผู้ชมครับ
สียังใช้สีเขียวฝรั่งอยู่ สีเขียวเราเรียกว่าสีเขียวฝรั่งซึ่งหาดูได้ยากมากในยุโรปจะใช้สีเขียวนี้ไม่ว่าประเทศ
ใช่แล้ว
ราชอาณาจักรเองรถยนต์หรืออะไรก็จะใช้นิยมใช้สีนี้ซึ่งเป็นสีที่ผมชอบมาก
ตรงนี้ยังมีความสวยงามอยู่นะครับนี่สร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ใช้เวลา หก ปี ก่อนหน้านี้ก็มีอีกอันหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คือการสร้างโบสถ์นอร์ทดามที่ติดติดกัน
แล้วก็จะเสร็จประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ใช้เวลาในการสร้างนานมากอันนี้เป็นคอลัมน์ที่ยังที่เราเรียกว่าคอลัมน์นะครับเป็นเสาแล้วก็มีโค้งเนี่ยเรียกคอลัมน์
ครับ
ก็ยังดูลักษณะที่ว่าบูรณะไว้เก็บรักษาไว้ได้ดีคุณลักษณะของปูนปั้นเมื่อครั้งหนึ่งในประเทศไทยเราเองก็นิยมมากๆพวกขอบต่างๆทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าปูนปั้น ปูนปั้นเนี่ยยังคงลักษณะเดิมทุกอย่างหมด และก็หายไปจากประเทศไทยแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้ กลับมาเริ่มนิยมพวกปูนปั้นแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
และตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองโฮจิมินห์กันต่อครับ ซึ่งสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนั้น ก็คือสถานที่สำคัญด้านการปกครองของเมือง หรือก็คือบริเวณศาลาว่าการนครโฮจิมินห์นั่นเองครับ
แป๊บเดียวเองค่ำแล้วอยู่กลางเมืองโฮจิมินห์แล้วฮะบุคคลด้านหลังเราคือ
ท่าน HO CHI MINH
ครับบุคคลเป็นรัฐบุรุษที่
พยายามที่รวบรวมเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ให้เป็น แผ่นเดียวแผ่นเดียวกันเป็นประเทศเดียวกันไม่มีการแบ่งแยก
ครับ โดยได้รับเกียรติ
ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัย
เป็นเจ้าของเมืองเลยนะ
ตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสแบ่งเขต
ใช่
เป็นเวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ท่านก็พยายามจะรวบรวมให้มาเป็นประเทศเดียวกันจนได้ปี หนึ่งเก้ เจ็ดหก ก็เลยได้สถาปนาไส้ง่อนชื่อเดิมของเมืองหลวงของเวียดนามใต้กลายมาเป็นโฮจิมินห์ซิตี้
ตามชื่อบุคคลสำคัญตรงนี้ฮะเรายืนอยู่กลางเมืองคุณผู้ชมครับด้านหลังเราเป็นศาลาว่าการเมืองเก่าทุกวันนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วนะครับสำหรับ
ตามชื่อ
รูปปั้นบุคคลสำคัญท่านนี้ท่านโฮจิมินห์ก่อนหน้านี้จะเป็นรูปปั้นนั่งนะครับ
อืม
ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนเป็นรูปปั้นยืนนะครับแล้วท่านมองไปด้านนู่นนะครับคือด้านเวียดนามเหนือแล้วก็ถนนเส้นนี้ทั้งถนนนะครับเป็นถนนคนเดินไปแล้วเลยไปนี่นิดเดียวคุณผู้ชมครับมีน้ำพุกลางเมืองเลยนะครับ
เปิดน้ำพุให้กลางเมืองน้ำพุสลับสีเปลี่ยนสีไปตามเรื่องราวและตามความคาดหมายของแต่ละคนว่าจะนับว่าจากนี้ไปจะเป็นสีอะไรสีอะไรเราไปลองเสี่ยงทายสีของน้ำพุที่เปลี่ยนสีอยู่ตลอดระยะเวลาครับ
เชิญครับ
เจอนะ